สวัสดีค่ะ มหาสงครามกรุ๊งกริ๊งสำหรับบทส่งท้ายนะคะ ซึ่ง เป็นส่วนติดตามคดีเนาะอันนี้มันจะไม่มีรางวัลเป็น Primogem หรือว่าอะไรก็ตามเนาะคุณติ๊งติ๊งติ๊งงานเลี้ยงครั้งใหญ่ในที่สุดความวุ่นวายทั้งหลายวันช่วงหลายวันนี้ก็สิ้นสุดลง เรากับไพมอนเลยตัดสินใจไปเยี่ยมคุณไอโนะอีกครั้งสำหรับอันนี้เขาบอกว่ารอจนถึงวันถัดไป เดี๋ยวเรากดนำทางแล้วเขาจะให้รอไปจนถึงวันถัดไปนั่นแหละค่ะแป๊บเดียวเองเพราะว่าเราผ่านช่วงเที่ยงคืนมาก็วันถัดไปแล้วเนาะตำแหน่งมันถูก ใช้งานอยู่ต้อง เปิดโหมดมุ่งเน้น quest ซะเลย <laughs> มันจะได้ไม่ต้องไปทับการยุ่งวุ่นวายไงล่ะ มาติ๊งติ๊งติ๊งงานเลี้ยงครั้งใหญ่เนาะคุณก็จะอยู่ในโซนไหนวะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันทับกันเต็มไปหมดเลยคุณเนี่ยแหละเดี๋ยวเราพอออกจากตรงนี้ใช่ปะมันก็โดนกิน quest เข้าไปอีกอะ นายช่วยเอาเราออกไปแล้วออกไปจากตรงนี้ห่างๆไกลๆได้ไหมล่ะ <laughs> ไม่รู้ ได้ไหมแต่แถวเนี้ยนะ จะดึง เราต้องไปเยี่ยมคุณไอโนะซึ่งก็คือเยี่ยมในบ้านคุณเขาเนี่ยแหละแต่เดี๋ยวพอออกมาเราไปอีกฝั่งอ้าวไม่ได้เยี่ยมในบ้านด้วยคุณฮะเยี่ยมในบ้านหรือเปล่าไม่ได้เยี่ยมในบ้านแต่ตรงเนี้ยมีทางให้เก็บขอบคุณมากฮะระยะไกลนะอิเนฟาเมื่อกี้เราเห็นสวัสดีอิเนฟา
あれ、
อะไร
ヤホダじゃないか。
ยาโฮดาเองก็อยู่ที่นี่เหรอเนี่ย
ここ数日頑張ったんだから、
เหนื่อยมาตั้งหลายวันอย่างน้อยก็ต้องแบ่งเค้กให้ฉันกินสักชิ้นปะล่ะฮะ
あたいもケーキの一切れぐらいもらってもいいだろ。ケーキが食えるのか。
มีเค้กให้กินด้วยเหรอ
ええ、お二人ともちょうどいいところにいらっしゃいました。
นักเดินทางกับไปมอนมาได้จังหวะพอดีเลยค่ะ
アイノはずっと
ไอโนะอยากจะขอบคุณทุกคนมาตลอดแถมยังได้ตัวกริ้งกรางหวาน 70% อุ้ยนี่เหรอกริ้งกรางกลับมาแล้วเพราะงั้นก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองชิมฝีมือทำขนมของมันนะคะ
皆さんに感謝してましたよ。カンカン甘さ控えめも救出できたことですし、せっかくですから今日はこの子に腕を振るっても。
โอ้โหน้อง <laughs> น้องทำอ้าปากอย่างนี้เลยเหรอ ว้าวนี่คือรูปร่างเดิมของกิ้งกรางหวาน 70% เหรอเนี่ย
これがカンカン甘さ控えめの本来の姿か。
ใช่สิมัน spoil อยู่แล้วนะคุณ
コアにほぼ損傷がなかったため、
แบบใน ไอคอนของหน้า interface กิจกรรมมาโชคดีที่แกนกลางของมันค่อนข้างสมบูรณ์ไอ้นกก็เลยสร้างร่างกายใหม่ให้น้องก็
アイノが体を作り直したのです。
<laughs> อบอยู่นะเลยคุณเหมือนเสียงเครื่องซักผ้า
出来たてお菓子がそろそろ出てくるのか。
ของหวานสดใหม่กำลังออกจากเตาเหรอ ต้องฮะ อุ้ย งำ น้องกินไปหมดเลย
自分で
มัน
食べちゃったぞ。
กินเองทั้งนั้นน่ะ
料理を作った人が料理を出す前につまみ食いするなんて
เชฟแอบชิมก่อนเสิร์ฟสักคำสองคำเป็นเรื่องปกตินี่ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย
よくあることだろう。カンカン甘さ控えめは
ไม่ต้องห่วงค่ะหลังจากที่กริ้งกรางหวาน 70% กินแล้วก็จะอบของหวานให้ทุกคนได้
食べ終わった後に改めてお菓子を焼くのでご心配なく。
รออีกสักพักหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะ
少々。
โอ้ยก็ได้เข้าใจแล้วเท่าใดแล้วว่าแต่
わかったぞ。お菓子を食べるのに
ตอนที่กำลังจะกินของหวานกันแล้วทำไมไอโนะไม่อยู่ที่นี่กันล่ะ
アイノはいないのか？アイノはさっき
คุณไอโนะเพิ่งจะคิดไอเดียใหม่ในการสร้างหุ่นยนต์ได้ค่ะก็เลยรีบมุดเข้าไปในสตูดิโอทันทีตั้งแต่ฉันมาถึงเวิร์กช็อปเธอก็เป็นแบบนี้ตลอดเลยค่ะ
新しいロボットの案を思いついたようで、作業場に潜り込んでしまいました。いつもこうなんです。アイノは
โอ้ยงั้นทำไมไอโนะถึงชอบสร้างหุ่นยนต์ขนาดนั้นกันล่ะ
なんでこんなにロボットを作るのが好きなんだろうな。その答えを出すには、
การจะตอบคำถามนี้ได้คงต้องค้นหาประวัติจำนวนมากจากฐานข้อมูลนะคะ
データベースから膨大な量の履歴を検索する必要が。当初、アイノはお菓子より夢中になれるものがあることに
ในตอนแรกคุณไอโนะอาจจะแค่ประหลาดใจที่บนโลกนี้ยังมีสิ่งที่ดึงดูดเธอได้มากกว่าของหวานนะ
驚いていたようです。アイノは幸運です。
อุ้ยในขณะที่เด็กคนอื่นแบบเล่นกันนะเนาะ
周りの人は
คุณไอโนะน่ะโชคดีที่ความชอบของเธอได้รับการยอมรับจากเพื่อนพ้อง
生計を立てるのに精一杯で時間の余裕がないにもかかわらず、
แม้ว่าการหาเลี้ยงชีพก็แทบจะกินเวลาในแต่ละวันของพวกเขาไปจนหมดแล้วก็ตาม
彼女の趣味を応援してくれました。ある日、素晴らしい先生と出会ったことで、
จนกระทั่งมีอาจารย์ที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น
アイノの好きなことは、
ความชอบของคุณไอโนะจึงถูกนิยามว่าเป็นพรสวรรค์นะคะวิรูปนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
やっと才能として認められたのです。
มีรูปอื่นที่น่ารักกว่านี้อีกไหมอ่ะ <laughs> เช่นเดียวกับเพื่อนคนอื่นๆ
アイノはかつての仲間のように、
ในอดีตของไอโนะค่ะ
ようやく自分が最もやりたい、
ในที่สุดเธอก็ได้ค้นพบสิ่งที่ตัวเองอยากทำและทำได้ดีที่สุดสักที
最も得意なことを見つけられました。
โอ้
天才が自分のやりたいことを見つけた後は、
และเมื่อเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งที่ได้ค้นพบสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆแล้ว
もう誰にも止められません。
เธอก็ ยากที่จะหยุดยั้งฝีเท้าของตัวเองได้
アイノは自分の幼馴染たちと離れて、
เพราะอย่างนั้นคุณไอโนะถึงได้
カチャカチャクルムかけ工房を創設し、
จากเพื่อนในวัยเด็กมาในที่สุด และไอโนะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยคุณและเริ่มก่อตั้งเวิร์กช็อปครัมคาเกะ
様々なロボットを作るようになりました。
ขึ้นมาเป็นครั้งแรก กุงกิงด้วยคุณ เพื่อ เริ่มสร้างหุ่นยนต์หลายชนิด
当時のアイノは
วิน้องน่ารักจังตรงภาพขวาเนี่ย
自分の発想を実現することを渇望していました。
ทั้งหมดนี้สำหรับไอโนะในตอนนั้นอาจจะเป็นสัญชาตญาณของอัจฉริยะเธอปรารถนาที่จะเปลี่ยนความคิดอันน่าอัศจรรย์ของตัวเองให้กลายเป็นความจริง
それは天才としての本能だったと言えるかもしれません。
รูปนี้น่ารักนะเนี่ย โอ้โห
へえ、
เอ
それであいつはロボットを作るのが好きなのか。
๋เพราะงั้นถึงได้ชอบสร้างหุ่นยนต์ขนาดนั้นสินะ
いいえ、私の経験と照らし合わせると、
แต่ว่า เมื่อรวมกับประสบการณ์ของฉันเองฉันไม่คิดว่านี่มันคือคำตอบทั้งหมดค่ะ
他にも理由があると思うのです。私が目覚めるよりも前から、
นานมาแล้วก่อนที่จะรับฉันมาอยู่ด้วยคุณไอโนะก็ได้เริ่มทุ่มเทเทคนิคทั้งหมดที่เธอมี
アイノは彼女の持てるすべての技術を駆使して、すべてのロボットに個性を与え、
เพื่อพยายามมอบบุคลิกเฉพาะตัวให้กับหุ่นยนต์ทุกตัวที่สร้างขึ้น
仲間だと思うようにしていました。
และปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนเป็นเพื่อน
特殊な出自だからといって、
ฉันไม่ได้เป็นกรณียกเว้นในเวิร์กช็อปเพียงเพราะที่มาของฉันค่ะ
私が工房の中で特別扱い原因を分析。
พอลองวิเคราะห์ดูอาจจะเป็นเพราะเธอก้าวเดินบนเส้นทางของอัจฉริยะไกลจนเกินไป
おそらくアイノは天才の道を長く歩みすぎたために、
พอมองย้อนกลับมาตรงแบบข้างตัวที่แบบไม่มีใครเลยมันว่างเปล่าเธอก็เลยอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโดดเดี่ยวขึ้นมา
振り返っても誰もいない現実に孤独を感じていたのでしょう。したがって、私やカンカン、甘さ控えめ、
เพราะงั้นฉันกริ้งกร้างหวาน 70% และหุ่นยนต์ตัวอื่นๆทั้งหมดที่ได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปด้วยฝีมือของคุณไอโนะจึงไม่ได้เป็นเพียงข้อพิสูจน์ความเป็นอัจฉริยะเพียงอย่างเดียวค่ะ
そして他の工房の一員となったロボットたちは、アイノの才能を証明する存在というだけではありません。私たちはアイノの家族であり、
แต่พวกเรายังเป็นครอบครัวของคุณไอโนะเป็นเพื่อนที่เธอปรารถนาอีกด้วยวิอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
彼女に求められた仲間なのです。
มีน่ารักหลายภาพนะเนี่ยคุณไอโนะ
これが私の考える
นี่คือสิ่งที่ฉันเข้าใจค่ะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณไอโนะและหุ่นยนต์
アイノとロボットの関係です。なるほどな。
อย่างนี้นี่เองนะ
だから、アイノにとっては、
เพราะเหตุนี้คุณไอโนะเลยไม่สนใจว่ากริ้งกร้างหวาน
カンカン甘さ控えめが、
70% จะมีพลังที่ทำให้กองกำลังฝ่ายต่างๆต้องเกรงกลัวหรือไม่ค่ะ
周りを脅かす力を持っているかどうかなんてと、カンカン甘さ控えめは、
ในเมื่อมันถูกยอมรับให้เป็นหนึ่งในสมาชิกของเวิร์กช็อปแล้ว
工房の一員として
แค่นั้นก็เพียงพอให้ไอโนะ
迎えられるべき存在だ。
ยอมทำทุกอย่างเพื่อมันค่ะ
うんうん。おいらも納得だ
ไปมันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
ぞ。
ก็เลยแปลกใจมากว่าคนอย่างคุณไอโนะทำไมถึงมาอยู่ที่ Nod-Krai ได้อะนะ
アイノみたいなやつがなんでNod-Krai に残ってる。パイモンさんの言葉のロジックが理解できません。
คำพูดของไพมอนเมื่อกี้หน่วยตรรกะของฉันไม่สามารถเข้าใจได้
だって、Nod-Krai はいろんなやつがいて
ฮึบ ไปมอนหมายความว่าในสายตาของไปมอนนะสถานที่อย่างที่เนี่ย
悪巧みで溢れてるだろ。ここに残ってるのはみんな
มีผู้คนหลากหลายปะปนกันอยู่เต็มไปหมดเลยมีแต่การวางแผนหลอกลวงและคนที่สามารถยืนหยัดอยู่ที่นี่ได้ต้องเป็นคนที่ไม่ควรไปมีเรื่องด้วยอะดิ
一筋縄ではいかないやつばっかりだ。もし他のやつがアイノの技術を持ってたら、
แต่ถ้าคนอื่นได้เทคโนโลยีแบบที่คุณไอโนะไปมีไปแล้วก็นะ
きっと他のやつらを脅すためにロボットを強い
จะต้องดัดแปลงหุ่นยนต์ให้เป็นอาวุธที่ทรงพลังและใช้มันไปข่มเหงคนอื่นแง่ๆเลย
兵器に改造して利用してたよな。でもアイノは
แต่ดูไอโนะสิ
殺戮マシーンをケーキを焼く機械にできるようなやつだ。
คุณเป็นคนที่สร้างอาวุธทำลายล้างศูนย์ให้กลายเป็นเครื่องอบเค้ก
そんなやつ、
และการที่คุณเข้ามาอยู่ใน Nod-Krai มันดูไม่เข้ากันเลยสักนิดนะเนี่ย
Nod-Krai とは相入れないんじゃないのか？いいえ、私の思考モジュールは
ไม่เลยค่ะ หน่วยตรรกะของฉันมีความเห็นตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง
真逆の見解を弾き出しています。私は
ฉันเคยพบปะผู้คนมากมายใน Nod-Krai แต่คนส่วนใหญ่ในนั้นไม่สามารถถูกนิยามได้ว่าเป็นชาว Nod-Krai
Nod-Krai で多くの人と接触してきました。しかしほとんどはパイモンさんを驚かせているアイノこそ、
แต่กลับเป็นคุณไอโนะที่ทำให้คุณไป่ม่อนประหลาดใจเนี่ยแหละที่สอดคล้องกับนิยามของชาว
ナドクライ人の定義に最も当てはまる存在です。
Nod-Krai ในหน่วยตรรกะของฉันมากที่สุด วีมาแล้วคงติ๊งตองติ๊งตอง
お菓子ができたの？
ของหวานอบเสร็จแล้วสินะ
ええ。切り分けるのでお待ちください。
อย่าเพิ่งรีบร้อนให้ฉันแบ่งก่อนนะคะ
クリームが一番たくさんついてるやつがいい。
จะเอาอันที่มีครีมเยอะที่สุดนะ
はい、皆さん、ご賞味あれ。
เอาละทุกคนลองชิมเลยค่ะ โอ้โห งำครีมนี่ก็เยอะเหมือนกันจบแน่นอนแพนกล้องมาแบบนี้ อ้าวอ๋อ ไม่อร่อยจัง <laughs> ขอบคุณนะฮะตรงนี้ข้างหลังมันจะมี quest ใหม่เสียงคำรามและคลื่นใต้น้ำใช่ดิเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนนะอันนี้มันต้อง อันนี้มันต้องใช้ <laughs> เอาอีกแล้วเหรอ อันข้างหน้าก็ต้องใช้คุณนี่ก็ต้องใช้ คลิปนี้จบลงตรงนี้นะคะก็สำหรับในส่วนของเนื้อเรื่องก็คือหมดเลยหมดแล้วมี quest แนะนำด้วยแต่ว่าเรายังไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรมันได้ตรงนี้อย่าลืมมากดรับให้เรียบร้อยแล้วก็ในช่วงเวลากิจกรรมเนาะคุณมันสามารถอัพได้เสริมพลังแบบ คูณ 1.5 นะคะเพราะฉะนั้นกดเสริมไปได้เลยถ้ามีของ มันไม่มี <laughs> มันไม่มีของมันสร้างได้อันนี้มันสร้างได้แค่4เองเดี๋ยวต้องไปหาเพิ่มอันนี้ก็ต้องใช้เหรอเนี่ยโอ้โหแล้วคุณแล้วคุณก็ต้องใช้เหรอ <laughs> เต็มไปหมดไม่ให้ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวมันก็ต้องใช้นี่หว่าใช้กันหมดเลยเนี่ยถ้าของไม่เต็มแล้วว่าจะไปผ่านได้ยังไงเราเดี๋ยวค่อยไปหาของก็คลิปนี้มีเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์มีกบด้วยเหรอเพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะถัดจากนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะคะ สามารถสมัครสมาชิกมาได้นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ตรงนี้เดี๋ยวมันมี quest ไหมเนี่ยน่ากลัวจัง